ใครเคยเสียบปลั๊กไฟทั้งๆที่มือเปียกบ้างคอมเมนต์เลย แม่จะคอยสอนมิวกี้เสมอว่าเวลามือเปียกห้ามเสียบปลั๊กไฟเด็ดขาด เพราะมีโอกาสสูงที่จะเกิดไฟดูด วันหนึ่งขณะที่มิวกี้กำลังเล่นโทรศัพท์ อยู่ๆเธอก็ปวดฉี่จึงรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำ เมื่อทำธุระเสร็จแล้วเธอก็รีบล้างมือโดยที่ไม่เช็ดมือให้แห้ง มิวกี้รีบมาเล่นโทรศัพท์ต่อ ไม่นานแบตโทรศัพท์ของเธอก็หมด มิวกี้รีบหาที่ชาร์จแบต เมื่อเจอเธอก็เสียบปลั๊กทันที โดยที่ลืมไปว่ามือของตัวเองยังเปียกอยู่ ทันใดนั้นก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดคิด ไฟช็อตมิวกี้จนนอนแน่นิ่งไป มีใครชอบกินเยลลี่ลูกตาบ้างคอมเมนต์เลย หลังเลิกเรียนมิวกี้ว่าจะซื้ออะไรกลับไปกินที่บ้านสักหน่อย มิวกี้ก็เห็นร้านขายเยลลี่ลูกตาเปิดใหม่ มันดูน่ากินมาก เธอรีบเดินตรงไปที่ร้านทันที และซื้อเยลลี่ลูกตากลับบ้าน เมื่อถึงบ้านมิวกี้ก็กินเยลลี่ลูกตาอย่างอร็ดอร่อย ทันใดนั้นมิวกี้ก็รู้สึกตึงๆขัดๆที่ตา มันเจ็บปวดมากเหมือนลูกตากำลังจะหลุดออกจากเบ้าตาเลย ตอนนี้ลูกตาของมิวกี้หายไปอย่างไร้ร่องรอย นั่นก็เท่ากับว่ามิวกี้ต้องกลายเป็นคนตาบอดไปตลอดชีวิต จริงๆ แล้วลูกตาของมิวกี้ไม่ได้หายไปไหนหรอก มันอยู่ในมือของแม่ค้าขายเยลลี่ลูกตาต่างหาก เธอเป็นแม่มดแปลงกายมา เด็กคนไหนก็ตามที่กินเยลลี่ลูกตาที่แม่มดตนนี้ทำขึ้น ก็เท่ากับว่าต้องมอบดวงตาของตนเองให้แม่มดโดยไม่มีข้อต่อรอง เมื่อได้ลูกตาเด็กมาแล้ว แม่มดจะนำไปดองในยาวิเศษที่ตนเองปรุงขึ้นมา แล้วเอาลูกตาใส่ขวดโหลแก้วไว้ เมื่อสะสมลูกตาเด็กได้ครบหนึ่งหมื่นคู่เมื่อไรแม่มดตนนี้ก็จะมีชีวิตที่เป็นอมตะ ถ้าใครไม่อยากเสียลูกตาของตัวเองให้แม่มด ก็อย่าไปซื้อเยลลี่ลูกตามั่วซั่วมากินล่ะ มีใครชอบกลั้นฉี่บ้างคอมเมนต์เลย ในช่วงเช้าขณะกำลังเรียนวิชาแรก มิวกี้รู้สึกปวดฉี่มากๆ จึงขอครูไปเข้าห้องน้ำ เมื่อถึงห้องน้ำมิวกี้กลับไม่กล้าฉี่ซะงั้น เธอไม่ชอบเข้าห้องน้ำที่โรงเรียน จึงอั้นไว้รอไปฉี่ที่บ้านทีเดียว มิวกี้นั่งเรียนด้วยความทรมาน จนกระทั่งเรียนวิชาสุดท้ายในช่วงเย็นเสร็จ มิวกี้ก็รีบเก็บของกลับบ้าน สิ่งแรกที่มิวกี้ทำเมื่อมาถึงบ้าน คือวิ่งไปเข้าห้องน้ำ เธอนั่งเบ่งฉี่อยู่ตั้งหลายนาทีกว่าฉี่จะออก แต่ที่ออกมามันไม่ได้มีแค่ฉี่นะสิ มันมีเลือดปนมาด้วย มิวกี้ตกใจมากจึงรีบไปหาหมอ หมอบอกว่ามิวกี้กระเพาะปัสสาวะอักเสบและติดเชื้อ เพราะเธอกลั้นปัสสาวะนานเกินไป มีใครนอนดึกบ้างระวังผีหลอกนะ พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน มิวกี้เลยตั้งใจว่าจะนอนเล่นโทรศัพท์ทั้งคืน ในขณะเดียวกันก็มีผีขี้เหงาตัวหนึ่ง เธอตายมาได้สองปีแล้ว แต่ยังไม่ถึงเวลาไปผุดไปเกิด จึงได้แต่วนๆเวียนๆอยู่แถวนี้ มิวกี้หัวเราะเสียงดังในยามค่ำคืน เสียงหัวเราะของเธอดึงดูดผีเด็กขี้เหงาเป็นอย่างมาก จึงตามเสียงหัวเราะนั้นไป อยู่ๆมิวกี้ก็รู้สึกถึงพลังงานอะไรบางอย่าง เธอขนลุกซู่ แต่ก็ไม่อยากคิดอะไรมากจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นต่อ ผีเด็กปรากฏตัวต่อหน้ามิวกี้ เธอตกใจจนทำอะไรไม่ถูก นี่เป็นครั้งแรกที่เห็นผีตัวเป็นๆ นับจากนี้ผีเด็กไม่เหงาอีกแล้ว ดึกดึกดื่นดื่นๆถ้าใครยังไม่หลับไม่นอน ระวังผีเด็กตัวนี้แวะไปหานะ เธอยิ่งอยากมีเพื่อนอยู่